Everywhere there may be sudden lightning, but I'll know you're there. Should the rain erase me, I'll be sure to feel you move the pain. Such tenderness was how I got to know you well. Could you tell I see again? I thank you and hope to share this love too. Finds a rainbow blue beside a lasting sorrow. There redeems a brighter color of tomorrow. It's Finds a rainbow blue beside a lasting sorrow. There redeems a brighter color of tomorrow. It's you.
โสโดมและโกโมรา
In accordance with
อับราฮัมเดินทางออกจากดินแดนฮารานกับภรรยาและคนใช้อีก2-3 คน ตามพระประสงค์ของพระเจ้า
With the passage of
วันเวลาผ่านไป อับราฮัมสะสมฝูงสัตว์และเงินทองไว้มาก ในที่สุดท่านก็ไปยังอียิปต์จากฮาราน เมื่อประเทศนั้นเกิดความอดอยากท่านก็นำพวกเขาไปยังเนเกฟ แล้วกลับมาที่คานาอัน ในช่วงเวลาเดินทางอันยาวนานนั้นอับราฮัมได้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าตลอดมา โลทบุตรของน้องชายอับราฮัมอาศัยอยู่กับอับราฮัมด้วย และโลทก็มีบุตรมีคนใช้และฝูงแกะ
But the flat
และพื้นที่ราบในแถบนั้นมีไม่เพียงพอที่จะแบ่งปันระหว่างอับราฮัมและโลทกับผู้คนของเขา
นี่แกตัวนั้นเป็นของฉันนะปล่อยมันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ของแก
บอกให้ปล่อยมันไปได้ยินไหม
เอาก็ไม่ปล่อยแล้วมีอะไรไหมเล่าไม่ใช่ของแกพูดไม่รู้เรื่องหรือไงโถ่เอ้ย้
บอกให้ปล่อยนี่ของข้านะโอ้ยโอ ย
นี่อะไรเอาแล้วไง
ไม่ยอม ดูสิ
แกตัวนี้เป็นของอับราฮัมนะเรามีจำนวนแกะที่แน่นอนอยู่แล้ว
นี่แกว่าอะไรนะ แกตัวนี้มาอยู่กับฝูงแกะของเราตลอดการเดินทางนะแกรู้หรือเปล่า แน่แน่
ไม่ฟัง
แล้วนี่แกเป็นใครฮะ
นะ เอาสิเอามา
ยังไม่ยอมฟังเลย
เลยมานี่พูดไม่รู้เรื่องเอา
นี่ ไม่ยอมอะไม่รู้อะ
นี่เอา
ไม่รู้ด้วยละ
โอ้ย
นี่แหละนี่ นี่
เฮ้ย
นี่นี่
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่โอ้ย
ไป
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนะมา
นี่น่าขายหน้าจริงๆ เรื่องทำนองนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในระหว่างพวกเรากันเองเลย เราเป็นพี่น้องกันแท้ๆดูสิดูพื้นแผ่นดินที่อยู่ข้างหน้าพวกเจ้า พื้นดินที่กว้างใหญ่พอที่จะรองรับพวกเราทุกคนให้อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ข้าอยากจะถามเจ้าว่าทำไมเราจึงต้องมาทะเลาะกัน
ที่ลุงอับราฮัมพูดนั้นถูกต้องแล้ว
ให้เราแยกทางกันตรงนี้เถอะ หากเจ้าจะไปทางซ้าย ลุงก็จะไปทางขวา หากเจ้าจะไปทางขวา ลุงก็จะไปทางซ้าย ไม่ว่าเจ้าจะเลือกไปทางไหน เราก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
And so,
ดังนั้นอับราฮัมกับโลทจึงต้องแยกทางกัน อับราฮัมเดินทางไปยังดินแดนคานาอัน ส่วนโลทนั้นเดินทางไปในดินแดนที่อยู่ติดทะเลสาบ ทั้งสองตั้งถิ่นฐานใกล้ๆเมืองโสโดม
Many months
หลายปีผ่านไป บัดนี้อับราฮัมผู้มีอายุมากแล้ว เดินทางมายังเมืองที่โลทอาศัยอยู่อีกครั้งหนึ่ง
เมืองโสโดมและโกโมรา
Let
ให้เราแยกกันตรงนี้เถอะ หากเจ้าจะไปทางซ้าย ลุงก็จะไปทางขวา หากเจ้าจะไปทางขวา ลุงก็จะไปทางซ้าย ไม่ว่าเจ้าจะเลือกไปทางไหน เราก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หลายปีแล้วสินะนับแต่วันนั้น
Look up.
อับราฮัมจงมองดูเบื้องบน ท่านอย่าเดินทางไปที่เมืองโสโดมเลยนะ
ทำไมล่ะครับท่าน เขาบอกกันว่ามันเป็นเมืองที่สวยที่สุดในโลก
เมืองนั้นเต็มไปด้วยความชั่วช้าเลวทรามมากที่สุดในโลก ผลไม้นี้มีชื่อว่าผลของโสโดม มาจากต้นที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆทะเลทราย มองดูอาจจะสวยงาม แต่มันเป็นผลไม้ที่มีพิษ เมืองโสโดมและโกโมราก็คล้ายๆกับผลไม้นี้กล่าวคือเปี่ยมไปด้วยพิษ อับราฮัม เมืองสองเมืองนี้อาจถูกทำลายโดยพระเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม พระองค์คือพระเจ้าแต่พระองค์เดียว
พระเจ้าทรงตัดสินพระทัยดังนั้นจริงๆนะหรือ โอ้น่ากลัวน่ากลัวมาก แต่พระเจ้าจะทรงทำลายผู้ที่ไม่มีความผิดกับผู้ที่มีความผิดเหรอ แน่นอนพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระตุลาการผู้เปี่ยมด้วยความยุติธรรม
หากมีผู้ที่ไร้ความผิด50คนในเมืองโสโดม พระเจ้าจะไม่ลงอาญาเพื่อเห็นแก่คนเหล่านั้น
บางทีอาจมีเพียง40คน พระเจ้าจะทรงทำลายทั้งเมืองเพราะขาดไป10คนอย่างนั้นเหรอ
หากมีเพียง40คน พระองค์ก็จะไม่กระทำเมืองนี้
แล้วหากมีเพียง30คนแล้วท่าน
หากมีเพียง30คน พระเจ้าก็จะไม่ลงอาญา
โปรดให้อภัยข้าพเจ้าที่กล้าขอแล้วขออีกถ้าหากว่ามีเพียง10คนล่ะ
เพื่อเห็นแก่คนดี10คน พระเจ้าจะไม่ทรงทำลายทั้งโสโดมและโกโมรา
โลทหลานชายของข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองโสโดม เขาเป็นคนซื่อสัตย์และศรัทธา ข้าพเจ้ากล้าสาบานได้ต่อพระพักตร์พระเจ้า
เราเชื่อคำพูดของท่าน เราจะช่วยโลท
ขอบพระคุณในความเมตตาของท่าน
จงกลับไปยังที่อยู่ของท่านเถิด ซาร่ารอท่านอยู่ อย่ากลัวไปเลย หากมีคนดีอยู่10คน พระเจ้าจะไม่ทรงทำลายเมืองนั้น จงเดินไปตามทางที่ถูกต้อง
นี่เจ้าสองคนหยุดก่อน อย่ามาขวางทางข้า
เอาโอ๊ยโอ๊ย
อ้าวนี่เอ๊ะ ไปไหน อ้าวมันไปทางไหนแล้วล่ะเนี่ย
What
คุณสวดภาวนาขออะไรอยู่ทุกๆวันคะ
ฉันสวดภาวนาเพื่อความอยู่ดีกินดีของครอบครัวฉันและวอนขอพระเจ้าสูงสุดประทานกำลังใจให้คุณเดินทางไปในทะเลทรายกับฉัน
เอาอีกแล้วทำไมคุณถึงพูดเรื่องทะเลทรายอีก พวกเราอยู่ที่นี่ก็มีความสุขมากกว่าอยู่ในเต็นท์กลางทะเลทราย
ฉันอยู่เมืองนี้ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
โหลด ทุกครั้งที่คุณเปิดปากคุณก็พูดเรื่องนี้อยู่เรื่อย พอกันทีกับเรื่องทะเลทรายฉันจะไม่ยอมไปในถิ่นที่แห้งแล้งอีกต่อไปแล้วนะ
คุณไม่เข้าใจเหรอ ไม่มีใครในเมืองนี้ที่นมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ ไม่มีใครเลยที่นบนอบพระประสงค์ของพระเจ้าความปรารถนาของเขาเนี่ยมีแต่ความรุนแรงทั้งนั้น ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีใครยอมฟังเสียงข้าพเจ้าเลย
โอ้ตาย
อืม แหมน่ากินทั้งนั้น
ใช่
ตาย
<laughs>
ตายแล้วเสื้อขนสุนัขจิ้งจอกของเธอนี่สวยใช่แล้วแต่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก ดูนั่นสิก็เสริมเข็มกลัดสุนัขจิ้งจอก
โชว์กันใหญ่
โอ้โห
โอ้โฮ
ดูสิ
งาม
ที่จมูกและหางของสุนัขจิ้งจอกมีเข็มกลัดด้ว้ย
โอ นั่นสิ